อู้น้ำเดือดแล้วพี่น้อง
คักขนาด อ่ะมาเนี่ย
เอาลงไป
บุบบับหมดแดงครับเนี่ย ใส่เลย
เอามัน โอ้ให้มันสมไว้
แน่น
เอาลงไปค่ะในปุ้ย
อ่ะเสด็จน้ำแล้วพี่น้อง
อ่ะ
น่ะ มา
ปรุงติบัดนี้เฮา
จู
โอ้ย เต็มหม้อปือลือเลย
จุด
ป้าโถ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 
โอ้ย
เต็มถาดเพราะเขาพี่น้องสุดยอดเลยตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย
<laughs>
สวัสดีครับไปรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับช่วงเที่ยงมื้อนี้ก็ว่าเสีย ต้มปลาไหลไงทีได้มากมื้อนั้นแหละครับก็เลยมาสั่งชุดนี้ไว้ว่ามันอยู่โลเครื่องนี่พาพี่น้องเมืองตาสังเมืองเบาปุ๋ย
เนาะว่าจะพาเพิ่นเบิ่งปลาไหลน้ำสนอกวัยรุ่น
มาอ้อมลองกองลองกองเลย
บุญหลักพี่น้องเครื่องไอ้โลเครื่องนะครับนี่
สิสั่งปลาไหลไงตัวได้มือว่านนั่นละ
ฮะลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิ
นี่ ว่ามัน
โอ้ปลาท่านแล้วขึ้นสิว่ามันตัวนั้นโลขึ้น
บัวโอ้
ฮะลุ้นกันครับพี่น้อง
มันจะเอาได้บ่ล่ะ
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยครับดูอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องมื้อนี้เอาน้ำหมูกันพี่น้องเอ้ย
จับได้บ่ล่ะ
เอาลุ้นกันครับตัวนี้ครับพี่น้องสิได้จักโลจักขีดครับมื้อนี้ปลาไหลไงครับ
เดี๋ยวเด้อ
ฮะ
จับบ่ได้
นางลง
ว่ามีวัดสิน
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
โอ้ได้แล้ว
เอา รอเบิ่งได้พี่น้อง
นี่ตัวใหญ่ๆนี่ว่ามันใหญ่
พวกนะ เริ่มโบเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ใหญ่เนี่ยลองเบิ่งว่าสิได้จักขีดจักสั่ง
จวด
ลงไป มองหันโลเครื่อง แต่
แม่น
1 2 3 4 5 5 ขีด
5 ขีด
ก็เครื่องโล
เครื่องโล
เครื่องโล
อ๋อ
ฮะเดี๋ยวตัวแนวสิกินสวย
นี่ได้พี่น้อง
มันบ่พอโลติพี่น้อง
ห้องมื้อนี้ เนี่ยตัวสิกินสวยห้องมื้อนี้
<laughs>
ต้มปลาไหล
โอ้บอกไงเลยพี่น้อง
ต้มเปรตปลาไหลไง
เล่มโบเลย
ตัวเดียวๆนี่เอาช่วงมันไว้เพราะว่ามัน
5 ขีด ตัวใหญ่คักเนาะเอ้
กะโกดพุโล
ย พี่น้อง
ตัวนะ
อยากพอตัวละเป็นโลเด้
อนาคอนดา
มันอยู่หม่องใดเนาะ
โอ้ตัวเป็นโลมันสิบ่ได้สวนเข้าเอาคืองัวคือควายบ่
สิแม่นอันอยู่ประเทศอื่นมีเลยปู่
แม่นแล้ว
ตัวใหญ่
เห็นแต่อันอยู่ประเทศอื่นมันตัวใหญ่แหม
พี่น้อง
เอ้ยใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้าเบิ่งอีกกันบ่แล้วดอกพี่น้องอันไปรุ่นกันยกบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ตัวยาวความดีเลย
มันสมส่วนไหม สมส่วน
ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
พวกนะ
โธ่โธ่โธ่
ตัวน้อยๆแม่นสินจับบ่ได้มื้อนั้น
รวยรวยรวยออกกูดู เฮ้ยเอาเว้ย
โอ้ยมันสิกัดเอ้ยพยานพี่น้อง
ไม่ได้การหัวกล้อง เฮ้ยเอา
พี่น้อง
มดแดง
เอามดแดงได้นี่
กำลังเป็นไข่ผากว่าแม่มันกิน
เฮ้ยนี่แหละต้มเฮาสิต้มใส่
ปลาไหล
ปลาไหลเฮา
โอ้
เด้อพี่น้อง
ใส่มีไข่ผากความ
กินต้มปลาไหลนำกัน มื้อนี้บ่าวปุ้ยสิโชว์ฝีมือพะนะ
เพิ่นว่า รู้เสียบแท้กันห้อง
<laughs>
พี่น้องบ้านนี่น้ำเดือดแล้ว
อิหยังแน่ล่ะไอ้ปุ้ย
มีหอมตะไคร้ข่า
ค่าขิงล่าค่าตะไคร้
แมนโอ้ครบสูตร
เอาลงไป
ดู
ล่าเป็นแบบใดล่ะเฮา
นี่
ลาก
ว่ายาวกันซื่อๆดอก
ก็
ตีปู
อันนี้มดแดงเด้อนี่
มีเขา
คล้องกันแม่นบ่
ระวังเด้อ ขาข้าสั่นนี่ยังนางไก่เลยล่ะหมูโตนบ่ไตก็มีเด้มดแดง
บ่เป็นหยัง
ดียองเลยที่
ห่วงมันเหยียดมันยัน
<laughs> อู้น้ำเดือดแล้วพี่น้อง
ทักขนาด อ่ะมาเนี่ย
เอาลงไป
บุบบับ
สิต้มโดนเติบอยู่ดอกน้อยปุ้ยเนาะ
ปาด
บ่ต้องไปอันคนไหนปุ้ยอย่าคน
ว่าได้ค้นเนาะนี่สมุนไพรเต็งกลาง
เต พี่น้องเห็นบ่ คนลุงงงอยู่เด้อ เอาพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
แม่น้องไอหาปองเขา
หาทางเขาบ่ได้พี่น้องโอ้ยแต่ว่ามีตู้เฮ็ดหยัง <laughs> อ้อมจังหน้าก็ไม่ทางเขา
อ้อมไว้อ้อมไว้ไก่เขามา
จะมาได้ซื้อบัตรเขาขึ้นต้นไม้
เขาจะได้จ้างเขาว่าบุตรีเนี่ย
แม่น้องไผ่เดี๋ยวญา
แม่น้องไฟอัน กินแล้ว
บ่ทันได้มาอั่น
มันก็ได้บอกยามาก่อน
ติอ๋อ
ค่ะพากันไปธุระมาพี่น้อง
โอ้ยจ้าจ้า
วันนี้ก็เลยไปหอดแม่น้องไฟไปกินแม่น้องไอก็รับ
ปวดน้ำจริงวะเนี่ย นอนเว้นกับมาโลด
ตื่น
แม่
ขึ้นมาเลยหิวอ่ะเถอะเออมา
หิว พากันไปธุระก็มา
กำลังกันเฮ็ดแนวกินพี่น้อง
หมดแดงครับเนี่ย
ใส่บ่ใส่เดี๋ยวนี้ติ
ไปเลย
เอามัน โอ้ให้มันสมไว้
แม่น
เอาลงไปค่ะในปุ้ย
เสด็จน้ำแล้วพี่น้อง
อ่ะ
น่ะ มา
ปรุงติบัดนี้เฮา
ตามด้วยพริกแกงครับเพิ่มสีสันจักเล็กจักน้อย
ได้บ่มักก็บ่ใส่พี่น้อง
แม่น
ยังอีกบัดนี้เฮา
ผง
กเอาเด้อพี่น้อง อันใดแซ่บ อันบ่แซ่บก็ปรุงใหม่ปรุงจนมันแซ่บ
ตอนตัวน้ำปลาครับ
<laughs> เราค่อยเยอะตั้งแต่มานะจ๊ะ
น้ำปลา
ปรุงไปเรื่อยๆแซ่บยามใดก็จั่งเอา
ในความเล่านั่น
<laughs>
เกียร์จักหน่อยครับ เกียร์
ยังบัดนี้ปุ้ยเฮาปลาแดก
ปลาแดก นิดนึง เขย่า
พอได้ถือกินเนาะ
แม่น มาดิ ตะลีตะลีจักหน่อยครับ
ต้นหอมเฮาใส่ยามใดใส่ยามนี้แม่นบ่
ใส่ยำนี้แล้วก็บัดสิปรุงยังเอาหัวละผ้า
ติ
จวกลง
จ้ะ มันเปื่อยไปเปื่อยไปอั่นไหลใหญ่เฮา
เปื่อยแล้วเด้
ติ โดดบักใหญ่เนาะคิดว่าสิหมด
ซอยขาเฮียนได้พุ่นแล้วแต่ละโดนฟืนเฮียนในตัว
<laughs> โดดพื้น คนดังเฮา
มานี้พี่น้องจักหน่อยยังซีมเด้อพี่น้องเอ้ย ซีมครับ
ผลสุดท้าย
หัวละผ้า บุบบับ
ลงไป โป้งบัดนี้
ฮะพี่น้องมานี่ ทอดหมูเด้อมานี่ อันหมูจักแดดนี่
หมูสมพะนะบ่าปุ้ยสมหมูหรือว่าสมหมู
หมูสม ห่วย
อัน บ่
บ่ทันถึกแดด
หมูสมหรือว่าสมหมูของพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
เอานำกันนั่นล่ะผสมหมูกับหมูสมนั่นล่ะ
<laughs> แค่ก็อร่อยคือกันเด้อจ้ะ
ลองเบิ่งครับพี่น้องมานี่สิเป็นตาแซ่บบ่คือหอมมีห่วยคือแท้
ลองเบิ่ง เดี๋ยวเด้อว่าปุ้ยอันนี้เพิ่นเอิ้นหมูสมหรือว่าสมหมู
เอา เออนำกันนั่นล่ะยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาแล้วดอกวันนี้
หมูสมกับสมหมูยามใดสิลงกระทะบ่หมูสมกับสมหมูนี่
เดี๋ยวน้ำเดือดกัน หมูสมหรือว่าสมหมูอ่ะ
คือประเทศจวดลงไปเดียวโลด
เดี๋ยวยัน
เราทดลองแหม
บ่ทันเดือด
โอ้มีการมาทดลองพร้อม
อยากลองมังกรเนาะอยากที่ว่า
พี่น้อง
หมูสมหรือว่าสมหมู
โอ้ ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ผักขนาดเลยสมหมูหรือหมูสมพะนะ
หมูสมหรือว่าสมหมูของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อจ้ะ
อะไรเดี๋ยวอยู่พี่น้องเอ้ย
แพ็คละร้อยแพ็คละร้อยคือกันกับหมูแดดเดียวละจ้ะ
ลองเบิ่งบัดนี้
มันสิเป็นรสชาติแบบไหน
โอ้ ถ้าเขามันถือไฟหยาบเด้หัน
มัก ฮะ
ถือไฟมันหยาบ
อันสมหมูอ่ะ
แม่นหันว่าถือนี่โอ้ยได้หยาบกรุบๆดีซะก่อน
ถ้าเบิ่ง ว่ามันสิหยาบให้มันสิ เป็นจังไดพี่น้อง
หากโดนฟืนนี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง
โดนเดียวแล้วเลย
โอ้ยซอยขาเฮียนน่ะสบายหรือว่าเสาต่อก็ได้พร้อมหมดเด้ ถ้าอยู่มันไม่ม่วงพี่น้องเอ้ย มันไม่ซาดนี่ว่าสิขอเอาไว้อยู่ซั่นดอกว่าไปเฮ็ดเสาต่อเฮียน ถ้าขนาด
หล่นในโพด
โดนเดียวจบจบม่วนพร้อมพี่น้องเอ้ย
เป็นเดียวสุด
อย่าหัวเข้าไปตู้เด้อปีนเวินได้กระทะนี่
จะไปอยู่กับปู่
เอารอสักครู่รอสักคราวเด้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องไอ้ทอดเกินเดี๋ยวนี้สมหมูหรือว่าหมูสมปะนะแล้วว่า กำลังทอดสวดๆนี่ ให้มันเอามันอยู่ใกล้แดดเด้ล่ะก็บ่เอาแดดสาดใส่เพราะได้เป็นหมูแดดเดียวนี่
เอาหมูสมนี่ละ
เอาพี่น้องทอดสักครู่เด้อพี่น้องสุกเกิน หาครับพี่น้องมาเนี่ยหมูสมหรือว่าสมหมูบ่นี่สุกเด้อบ่นี่
น้อง หมูสม
นะ
พี่น้องหมูสมหรือว่าสมหมู
ความร้อนครับถือมันเลยหดลงมาเหลือหน่อยกว่าเก่าแม่นบ่พอดีผู้ทอดปากมันเงียบๆอยู่บ่ติ
แม่น บ่ทันได้ซิมจักอัน
คือ เอาขันตากมาพันพี่น้องบ้านนี้
บ่ปุ๋ย เหลืองอุ้ยเป็นตาแซ่บเลยเนาะบ่ปุ๋ย
โอ้ยคักปานหยัง
พี่น้อง
จักแซ่บบ่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยท่านได้ซิมอยู่แต่ว่ากินว่ามันสุดยอดอยู่นั่นล่ะ
หมูสมหรือว่าสมหมูพี่น้อง หมูสมกับสมหมู พี่น้อง
เอาหมูสมสมหมูแต่ผู้อยากกินนั่นต้มปลาไหลพอแห้งได้ทางนั้นติ
ทั้งสอง เดี๋ยวเขาจะอยากกินหมูสมหรือว่าสมหมู
เอา มันแล้วดอกพี่น้อง
ว่าแล้วเป็นดอก
อยากลองซิมมึงว่าลองเด้อพี่น้อง
หมูสมส้มหมูอีก
หมูสมหรือว่าสมหมูพอหน่อยไส้เดิมจ้ะ
มันสิซื้อยาวแต่ของหมู่เจ้าสิว่าดิ บ่คือบ้านคือเมียงเขาแต่พี่น้องเอ้ยสิว่าดิ
สมหมู
แต่ก็คันว่าสมหมูก็ว่าสมหมูมันว่าหมูสมกับสมหมูอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะจากไหนมาแซ่บๆกันเด้อครับบัดนี้
พี่น้องมาเด้อเป็นตาแซ่บคักเนาะ
เอา
บ่ปุ๋ย
หมูสมกับสมหมู
หมูสมหรือว่าสมหมูพอหน่อยไส้เดิมเด้อจ้ะ
เอาละหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยบาด ตัว
โอ้ย เต็มหม้อปือลือเลย
จุด
ป้าโถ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 
โอ้ย
เต็มถาดเพราะเขาพี่น้องสุดยอดเลยตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย ปวดปวดโลกมามาพี่น้องมากินต้มปลาไหลน้ำกันมื้อนี้
ฮะ ตัวงี้เป่งๆครับ
ฝีมือเบ้าปุ้ย
จูพักพร้อม
เสียบๆ จูพักพร้อม
ยัดสมหมู หมูสม
หมูสมและสมหมูเจ้าเสียวซื้อไหนของโรงเรียนดอกแม่นองไอ้ว่า
บ่แล้วง่ายดอก มาเด้อพี่น้องมากินสมหมูหรือหมูสมครับ
กินต้มปลาไหลไงน้ำกัน
หมูหรือหมูสมพอหน่อย
ซอยเดิมพร้อม
มันแห้งนะ
เจ้าเสียวซื้อโรงเรียนเขาโรงเรียนสิวางไรเด้อหมูสมสมหมูนี่
เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ
แม่มันสินแบ่งแก้วไปทางบุญจังหน่อยก็
แก้ว
มาเด้อครับสายปลาไหล
แม่นหรือว่ามาต้มเย็นไปติ
แม่น
ตัวใหญ่อลังการนี่ดีตัวนี้
นี่ครับนี่ไง
หอยหลายอย่างแล้วลูก
คุยเรื่องเกี่ยวพริกใส่ถือ
แล้วเมื่อกี้ยังเสียบนี่อยู่ลืม
ลืม แซ่บ
ลืมเขาจี้พริกใส่
สดน้ำต้มก่อนนัวตัวบับ
แม่น้องไผ่กับอัน ยาตุ
แม่ยังตัว
ขาดเลยพี่น้อง
มาเนี่ย เอากินเหล้านะแต่ว่าแม่น้องไอ้ตื่นขึ้นหิว
หมดกินนี่จาก
บ่ได้นอนเลยติบ่ได้นอนเว้นเลยติ
นั่นตื่นแต่ดึก
น่
ตื่นแต่ดึกไปธุระ
ไปธุระ
กลับขึ้นมา แม่น้องไผ่กินนี่จาก แม่น้องไอ้ว่าท่านกินนอนหลับตื่นขึ้น
หลับ
เพิ่นระบบปลุกก็นอน
ออกมาหาหมู่
หมอนนอนเป็นเมื่อกี้เด้อ
ถ้าแม่นั่น ปลุกอยู่แล้วบ่หูเมียแล้วตื่นดึกอ่ะ
กาแฟ นั่งลง
นั่งเอาลูกนั่งหันละ
เราอยากเข้ากล่อง
แม่
จีนไม่ได้สมหมูหมูสม
อันได้เห็นละ
หมูสมสมหมู
ถ้านั่งอยู่หันกล้องบ่เห็นเพ่
แซ่บยังเนี่ย มาเปิด หมูส้ม ไอ้นั่งเป่าก็เอาแต่ว่าให้กินบ่กิน
หมอ
ผู้ดีครับพี่น้อง มันให้กินบ่กินบ่ไง
ไม่กินมันง่ายดอกเพิ่น
อย่างพี่น้องบ่เห็นเรามาพี่
น้องนิชาตัวถามหากาแฟอยู่
จังไงว่าผมมานี่จ้ะ
อันนั้นบ่แม่นไปรุ่นนั่งกินก็บ่กิน เพิ่นจะมันลึกเอาแต่
อันนี้กำลังต้มใหม่มาเด้อพี่น้อง
โอ้
เห็นเพิ่นลืมข้าวว่าเพิ่นเป็นหมาแหม ถ้ายังให้กินก็บ่กิน ไปรุ่นบ่อยู่ก็บ่กินข้าว
แต่ วางไว้ห่วยไปใส่เบิดแล้วว่าเด็ด ร่องตัวร่องใจมัน
ไปค่อยกินหนังบ่ให้มันกินกับขึ้นหน้าแค่ยังตะแป่นเนาะ
กินนั่งไว้ ปากรวบๆมาเนี่ยแล้วแสบ
โดยเฉพาะวัยรุ่นว่าเอาหมามันกินหยังมันคือเรียกปากว่ะ มันเลยคนลืมคือว่าหนังอยู่หั่น
มันคิดว่าอันนี้บ่ตีเนาะที่ว่าเด้เนาะ
แม่มันแซ่บ
เอาไปถามครูบ่ว่าเนาะ
เมียเราไปว่างไว้ขอนใหม่มันสิว่า
อ้าวตัว ต้องอนุญาตมันก่อนมันจึงกินเด้ กาแฟ มันจะเอาให้ แนมหน้าเฮา
เบิ่งซ่องนี่ล่ะผู้นี้จะกินน้ำมันนออยู่ว่าเจ้า
อนุญาตบ่น้อ
แล้วคนสิบ่เอาเหรอที่สิว่าเนี่ย
ครับ
<chuckles> อันนี้เราสิบ่เอาจ้ะ
คือว่าหมายความใหม่ทั้งที่เดียว
วางไว้ดีๆจังน้อยเราก็สิบ่กิน
อันนี้ตัวใช้จานไว้บ่กินเนี่ย
บ่
มันสิเดี๋ยว มีตัวฟันเราติดอะไรนี่มันบุกแข็งกับบุกใหญ่เลย
ต้มแต่หมดแดงต้มไม่มอยดี
ว่ามันนวดเขาอยู่แล้ว
ลุยๆออกมา จับยังไงเด้บัดต้นน้อยๆบัดจับบ่อยู่แหม
มันเต็มมือ
น้อยปวด
ตัวใหญ่เขาเนาะ
เต็มไม้เต็มมือดีพี่น้อง
คือว่าตัวใหญ่ คักเติบอยู่ตัวนี้
ไงบ่ไงพี่น้องตะเบิ่งในคลิปเด้อ
พี่น้อง
ผู้บ่พูนซับแขนนั่นน้องไผเด้นี่เพิ่นบ่ใหญ่กว่าแขนน้องไผ
พุ่นแล้ว ใส่เบ็ดก็ดิบ่อยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งมันตัวใหญ่ อยู่ยาก
แห้งหลาย
นอกจากมันเสียกลามมั่วว่ะ
พูนบ่กินมันก็สิย้านอยู่เนาะแต่ว่าเฮานี่ ย้านแต่บ่ได้มันเนาะแม่มันสิน
แต่บ่ได้
ครับอย่างแต่ว่ามันน้อย
อย่างแต่มันลงตม <laughs>
สาปลาก็ หาหมานหาบ่หมานหรือว่า เจ้าสานี่ก็ ท่านนี่ขายเบิดอยู่ยังอยู่
ขายไปละ
ได้แน่แล้ว400 500
เพิ่นถามหาอยู่ปู มื้อเช้านี้
ขายยากไปธุระอยู่เด้อพี่น้อง
เพิ่นไปขายผัก
<chuckles> บ่ได้ไปขาย
ต่างคนต่างยาก
<chuckles> ว่าสิไปตั้งท่าไปขายยามมื้อเช้า
บ่เป็นหยังดอกเราก็ขายทบไปอันรุ่นละ
แม่น จึงจะสรุปอีกเทื่อนึง
ว่างก็จั่งไป
หาได้สายมาให้ก็ไปใส่น้ำกันขายไปเลย
มันมาตาย
ลางเที่ยเราบ่ได้ไปขายจั่งซี้เพิ่นก็มาเอา
มันมาตาย <chuckles>
อยู่เรือนเนาะปู่
ไปมื้อเช้าเที่ยวรถไปรถมาแล้ว
ไปเกาหลีกาแฟบ่
ป่ายังบ่มันยังอยู่สนุกไปไม้แน่
เออ
ได้ขายอยู่
งานดีแล้วสั่งอยู่ต่อเอาไปรับไปปู่
เอาไปแล้ว คนละโลคนละโล
ไปลำเลยไป
ได้หรอกไปยี่ลำ
ปลาหยัง
ปนปลาคอปนอย่างดีตัวใหญ่ที่สุดตัวใหญ่ จักโลตัวละ2โล3โลก็เอาแล้วว่าแต่มีเอา
มาส่งเฮามื้อนั้นเนาะ
มื้อนั้นเราบ่ได้มา มื้อนั้นเราอยู่งานแต่งค่ะ
โอ้ สมไม่มอยดี สมคักๆขึ้นดังเฮียนเลยพี่น้องเอ้ย
สมแดงความนัวอยู่เด้อ
แม่น ก็เอามาปล่อยไว้อยู่ในน้องมดแดงเนาะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆของเฮาเป็นได้ผู้ปลาสมปลา
แซ่บอยู่
เจ้าไปกินปลาไหลล่องสดมึงแตะน้ำมันก็ดีตัวมันนัวส่ำใดเนาะแม่นบ่ปุ๋ย
แซ่บ จ้ะ บ่ ย่าง บ่กิน
บู
จ้างก็บ่กิน
เอาคือเตือ
แม่นบ่ล่ะ
จ้างให้กินก็บ่กิน
คำละหมื่นสิบ่เศร้าปึบอีหลีบ่ล่ะอยู่ว่าเด้
ภาษาอะไรที่
จะกิน
คิดว่า
คำ
ปลาคอปลาคอก็เลยล่ะ
คำ เนื้อมันแหนบก็ปลาความเดียว
แม่น
เอาคิดว่าคันคำละหมื่นนะ
เสียวบ่วันเถาะ
ปลาคอปลาคอ
จ้ะ
มื้อนี้เอาไปแตะคำระบาดพี่เด้ เผลอๆบ่ให้จ้าง
มื้อนี้จ้างกินก็ได้ คำละ5 บาทก็สินำอยู่เด้เดี๋ยวนี้
ปลาคอปลาคอก็ได้ดอกปลาดุกไป
เผลอๆให้ มีให้กินบ่หาแต่จ้างก็ได้เด้
จ้างกินก็ได้แล้วบ่ปุ๋ยคันตัวใหญ่ๆสิ
จำงวดหนึ่งอะ มันฮ้อนแหมครู ไฟดับ มันฮ้อน ลูกว่าแม่หลาฮ้อน หลาอย่าจะคิดว่าหลาฮ้อนนะหลาคิดว่าหลากำลังเล่นน้ำอยู่
บอกลูก
แม่น
โอ้
อยู่น้ำตกโอ้ยเย็นสบายแช่น้ำเย็นแบบ
แต่เงียบฟอดอยู่บัดนี้ติ
กินว่าอาบน้ำตัวอาบเฮียติ
แม่น
ตัวเล็กน้อยตัวบ่ได้ดอก
จิ้มปลาสมแล้วสมปลาเนี่ย
เอาเว้าแหม เว้าไปนำแหม
แซ่บ
หลับไปเองนี่แหละปุ้ย
หมูสมเพราะว่าสม หมู หอม
บ่ได้เนี่ย
โอ้มันสมงัวเนาะบ่ปุ๋ยเนาะ
บ่ให้ถือไฟเลย
มัน
หมูสมหมูสมหมู
เฮ็ดแหนมนำคือแซ่บเนาะ
แนว
เฮ็ดสูตรนี้เลยเฮ็ดสมงัวนี่โอ้ยเพราะว่า
ดึงหัวออกหมดแล้ว
แม่น ว่าพริกขี้หนูหรือพริกกันหมูเนื้อขาวๆมันปุ่มๆไหม
ได้กินกับเนาะ
ไปกินกับไหม
นี่มันคือสม
ขี้เคี้ย
งัวแหม
เออคือพริกเขี้ยนั่นล่ะ
น้อยขาวๆอวบๆนะ
แม่น หักโปะมึงเนาะ โอ้ยขึ้นขาวอยู่
สิคายก็บ่ได้มันเผ็ดบัดน่ะ
โอ้
แก่นมันแล้วคำเขาพี่น้องเอ้ย ครับ
อิหยังวะ
แซ่บ
บอกไปว่ามันงง เอาเดี๋ยวขอบคุณแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ปลาที่ไปสามารถกับพระท่านขายเบอร์เดอร์พี่น้องบ่ได้ว่า ได้หมันบ่เนาะพระท่านก็สิดีจักบาทก็จังเบิ่งไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขึ้นบ่พี่น้องยังลุ้นกันเด้อหรือว่ากำไรครับ